สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เฟสจะมาให้ full step นะคะ วันนี้เราจะมาอยู่ที่หลังนวดไทย massage full step นะคะ เราจะมาดูว่าเราจะ full step อย่างไรนะคะ มีหมอนหนึ่งใบด้วยนะคะ เพื่อที่จะทำให้ดูว่า ขั้นตอนสุดท้ายเราจะทำยังไงกับลูกค้านะคะ สองนะคะ ศอกคู่กดลงไปแล้วก็ ไล่ลงมานะคะ ไล่ตามสะบักนะคะขึ้นลง แล้วก็เริ่มเล่นข้างใดข้างหนึ่งนะคะเอามือนี้จับไว้ให้ลูกค้าเอียงคอไปด้านนี้แล้วก็ อันนี้คือเบาๆนะคะเพราะลูกค้านวดไม่นวดไม่หนัก ยืดนิดนึงแล้วก็สลับมือนะคะข้างนี้เกาะไว้ข้างนี้ก็ โซน ลูกค้ากดไม่ไปก็ไม่เป็นไรนะคะแต่ว่าให้ดันให้รู้ว่าดันก็พอ นะคะเสร็จแล้วนะคะให้เอามือไขว้หลัง แล้วก็ นะคะเอาขาเราดันไว้แล้วก็แบะหน้าอกค่ะ สักสองสามรอบนะคะถ้าเรามีเวลา ทำอีกข้างหนึ่งเหมือนกัน แรง Yes. นะคะ แล้วเราก็จะไปเชื่อมท่าเลยนะคะ ไปท่านี้ ก็ยังอยู่ที่หลังอยู่ ตัดเอานะคะ เอาเฉพาะที่จำเป็นจะต้องใช้ ทำอีกข้างนึงนะคะ โอเค Now it's your hand. มูฟลูกค้าไปนะคะ ไปด้านหน้า แล้วก็ให้ลูกค้าก้มตัวลงนิดนึงนะคะ อ้อมแขนนี้นะคะ ประคองไว้ด้าน นะคะ ลอดใต้จักแร้นะคะ แล้วก็จับ มืออีกมือนึงจับตรงสะบักแล้วก็ดันนะคะ ทีนี้ท่านี้พี่เฟสไม่เคยให้นะคะ เอาเข่าเนี้ยนะคะ ลองจักแร้ลูกค้าไว้ แล้วก็เอามือนี้นะคะ จับสะบักลูกค้านะคะสะบักนะ เสร็จแล้วมือนี้ประคองแขน Relax ดาดา please relax relax yes one two three four five นี่เป็นการยืดกล้ามเนื้อท้องด้านหน้านะคะ ดูนะคะ คราวนี้ support ลูกค้าไว้เพราะว่าเราอยู่บนเตียงกลัวตก มือนี้ดันสะบักไปด้านหน้านะคะ มือนี้ประคองนะคะ Yes, of course. And move. Yes. And move นะคะ อันนี้ช่วยในเรื่องหลังได้ดีนะคะ เสร็จแล้วจริงๆ ถ้าเราเป็น therapist ตัวเล็ก สมมุติว่าเราเป็น therapist ตัวเล็กให้ให้เราโน้มไปอย่างนี้นะคะ ทุ่มน้ำหนักลงไป แต่ทีนี้พี่เฟสเป็นคนตัวใหญ่ พี่เฟสทุ่มน้ำหนักไม่ได้นะคะ and up relax ดาดา นับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเยี่ยมนะคะ แล้วก็มาเล่นเส้นคอนะคะ ตรงนิดนึงก็บีบ ซูเปอร์เสร็จแล้วนะคะ